감사드리고 이렇게 태국에서까지 저희를 이렇게 많이 너무 많이 사랑해 주셔서 정말 행복한 것 같아요.
รู้สึกมีความสุขมากเลย ไม่ได้รู้ว่าจะความรักของแฟนชาวไทยทุกคนจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็อบอุ่นขนาดนี้อะค่ะ อยากขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยอะค่ะ
ครับนี่
เขาพูดว่ารักคุณนะคะ
อ๋อเขาบอกรักคุณนะครับ
มีโชว์ภาษาไทยแล้วแบบนี้นะคะ เราให้แต่ละคนโชว์ภาษาไทยกันคนละหนึ่งคำดีกว่าขอคำเด็ดเลย
ได้ได้
그러면 우리 태국어 한마디씩 하실까요?
네.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งก็ได้อาจจะจิ้มเร็วเร็วไปหน่อย
아니면 너무 빨리 갑작스럽게 이름 불렀으니까 시간 조금 드릴게요.
아, 네.
네.
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใคร
ขอคิดก่อนขอคิด
เอาใคร
다른 분들 하고 그러면 나중에.
มีแฟนหรือยังครับ
อ่า
มีแฟนหรือยังครับนี่
อ่ามีกันแล้วยังเนี่ยข้างนอกเนี่ย
พี่ชูครับ
พี่สู้ๆครับ
พี่สู้ๆครับ
ครับ
จริงๆก็ไม่น้อยนะ เยอะนะ เพราะมาแบบเป็นประโยคเป็นคำขึ้นมาเลย
ค่ะ
โอเค
적은 게 아니래요. 처음 오셨는데 그렇게 문장으로 쭉 말하시는 게 잘하는 거래요.
เล็มเลย
เยี่ยมมากอันนี้ใครใครสอนครับใครสอน
누가 가르쳐 준 거예요, 이거는?
어, 어, 네. 제가 물어봐서 공부해서
เขาอยากรู้คำว่าแหลมเลยเป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไร เขาก็เลยถามพี่ๆเขาเลยสอนให้อะค่ะว่าแหลมเลย
แหลมเลยพี่พี่ๆแหลมเลยครับผม
แบบเลย
อ่าโอเคไปที่เบคยอนบ้างครับ
빨리
ผมน่ารักไหมครับ
เน่เพราะว่าจะต้องมีท่าด้วยไง
이렇게 해야 돼서 부끄러운 거 아니에요?
แล้วสรุปน่ารักไหมข้างนอกว่าน่ารักหรือเปล่า น่ารักน่ารักอ่ะ
너무 귀엽대요
ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะที่ leader ของเรา
네, 소 씨.
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
จาก
어, ผมดีใจ 어, มากมากมาก
ผมดีใจ
ผมดีใจมาก
มาก
ผมดีใจมากมากที่สุด
ที่สุด
ยินดีที่ได้รู้จักผมดีใจมากๆที่สุดเลยอ่าประมาณนั้นอ่ะดีโอครับผม
ค่ะ
ผมรักคุณ
อ่าผมรักคุณ
네, 그리고 하나 더 있습니다.
มีอีกอันค่ะ
ค่ะ
ตกใจหมดเลย
น่ารักมากเขาเขารู้ไหมว่าภาษาไทยมาก็คือคุณแม่
엄마ก็คือคุณแม่ใช่ไหมคะ 엄마가 태국어로는 คุณแม่인 거 아세요?
네, 네.
คุณแม่
อ่าโอเค มาที่คนสุดท้ายซึ่งผ่านไปคนแรกแล้วเมื่อกี้กับพี่เซวันอีกรอบนึง
นึกออกแล้วค่ะ
ผมชอบชานมไข่มุกมากมาก
โอ้
ผมชอบชานมไข่มุก
ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้ทานของที่เมืองไทยแล้วยังครับ
그럼 태국에 오셔서 그 차놈 카이묵 버블티 드셨어요?
네.
다
맛있어.
맛있어요?
네.
อร่อย อร่อยครับ
อร่อย
อ่านะอัปเดตผลงานของเขากันหน่อยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างผลงานใหม่หรือว่ากำลังจะไปที่ไหนต่ออีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเผื่อแฟนๆได้ติดตาม
다음 앨범을 준비하고 있고요. 그리고 먼저 올해 목표는 신인상을 받는 게 아닌가 싶습니다. 그리고 어,
ของผม
전 세계에 저희 엑소를 알리는 게 앞으로 저희 엑소의 목표입니다.
ก็คือว่าตอนนี้นะคะเขาเตรียมอัลบั้มใหม่อยู่
อ่า
ค่ะ แล้วก็เป้าหมายในปีนี้เขาอยากได้รางวัลเอ่อสำหรับศิลปินหน้าใหม่ด้วยอะค่ะ แล้วก็ในอนาคตเขาก็จะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้มีแฟนคลับมากขึ้นมากขึ้นในทั่วโลกเลยนะคะ
ครับโอเคนะยังไงก็เชื่อว่าทั้งแฟนๆนะครับรวมถึงชนวีของเราก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ ขอให้เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างตามที่เขาหวังไว้เลยแล้วกันนะครับ
항상 응원하겠습니다.
ครับขอบคุณครับนะแล้วก็อยากให้พวกเขาทราบด้วยนะครับว่า
ค่ะ
เดือนสิงหาคมนี้เลยนะ พวกเขาได้เป็น Asian Number One Pop ประจำเดือนด้วยครับผมอยาก
팔월 달에 우리 엑소가 Asian number one pop이 되셨어요.
เพราะฉะนั้นนะก็สามารถติดตามได้นะครับนะก็จะมีเรื่องราวใช่ตลอดทั้งเดือนเลยนะถ้าเกิดมีข่าวคราวอะไรของ EXO-K รวมถึง EXO-M ด้วยนะ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้เขาฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
마지막으로 태국 팬분들께 한 말씀 해주실까요?
네. 저희 엑소 태국 처음 방문인데요. 네, 저희 엑소 이번이 처음 방문인데 태국이 정말 많은 팬 여러분들께서 저희를 사랑해 주셔서 정말 감사드리고요. 아, 이번에 태국에 와서 정말 많은 것을 보고 느끼고 배워가는데 태국은 정말 아름다운 나라인 것 같아요. 어, 다음에 올 때는 태국어도 더 많이 공부해서 태국에 자주 찾아뵙겠습니다. 사랑합니다.
เขาอยากขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนเพราะว่าแม้ว่าเป็นครั้งแรกของเขานะคะแฟนคลับชาวไทยก็ต้อนรับเขาได้อบอุ่นมากค่ะแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็เขาก็จะไปเรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้นนะคะวันหลังนะคะมาคุยกันเป็นภาษาไทยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยอะค่ะ
อ่าครับผมนะอย่าลืมติดตามเลยนะครับนะแฟนชาวไทยนะ คนไหนเข้ามาอีกนะก็อย่าลืมมาร่วมจอยกันได้เออครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะหนุ่มๆทั้ง หก คนเลยแล้ว
ครับขอบคุณพี่เจยองมากๆขอบคุณขอบคุณมากครับขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณน้องๆนั่นเองนะที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้มาอยู่